กินเก่งอย่างหมวยชั่วโมงนี้ก็ต้องบุฟเฟ่ต์ละค่ะ
แบบนี้เขาไม่เรียกว่ากินละครับ
เล่นกันแต่ต้นคลิปเลยนะ วันนี้นะคะมายจะมาแจกพิกัดร้านเด็ดบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีค่ะ ร้านอิลมีจอง
สงสารเจ๊ เปลี่ยนจากเช็คอินฟิตเนสมาเช็คอินบุฟเฟ่ต์สักหนึ่งวัน มาถึงเจ๊ก็สั่งไม่ยั้งเลยครับ ไม่รู้ไปโมโหหิวจากที่ไหนมา
ก็ราคาเขาดีดีสีแบงค์แดงมีทอนขอจัดชุดใหญ่เลยนะคะ
หมวยก็
ร้านนี้มีเครื่องเคียงให้เยอะ แต่ถ้าอยากได้คนเคียงต้องหามาเองนะจ๊ะ
หมวยขอกินต่อดีกว่าค่ะทุกคนบุฟเฟ่ทั้งที่ขอจัดเต็มเลยละกันไข่ตุ๋นข้าวยำบิบิมบับ
ก็ ค่ะ
ในบุฟเฟ่ต์เธอก็จัดเต็ม
ก็มันหิวนี่นาให้ทำไง เรามันสายลุยลุยกันต่อค่ะบุฟเฟ่ที่นี่คือดีงามมาก
แล้วบุฟ
เครื่องเคียงเยอะผักสดน้ำจิ้มเด็ด
เป็นไงล่ะ เวลาสั่งแล้ววู่วาม เวลาต้องกินให้หมดนะซมซานเลยนะเธอ
ระดับเจแล้วคำว่าสมสารไม่มีแน่นอนว่าแล้วก็จัดมาต่อเลยที่นี่ดีมากๆนะคะ
จ้ะ ค่ะ
ถึงเป็นบุฟเฟ่แต่มีบริการคนย่างด้วย
แต่
ลุงคนนี้หมวยเรียกมาจากข้างบ้านค่ะ
รับคำสั่ง ทำทันที ทำดีที่สุด
ทางเรานั้นก็ต้องทำดีที่สุดเช่นกันค่ะทุกคน สู้ไม่สู้ดูแก้มมาเองแล้วกันค่ะ พอจบคาวก็ต้องต่อหวาน แต่ว่ามีคนหวังดีมาช่วยเรากินอีกแล้วค่ะ
เปล่าเปล่าไม่ได้จะช่วย คุณก็รู้ว่าผมมาสายหวาน คุณมีตัวช่วยดีใช่ไหมล่ะ ถึงกล้ากินขนาดนี้
ไหนไหนละก็จัดมาเลย
เอาไปกินซะ
แหมรู้ใจจริงๆนะคุณช่วยของหมวยเพอร์พีชบุกไฟเบอร์เจลลี่ค่ะ
ตัว
รสชาติอร่อยทานง่ายพกไปไหนก็สะดวกกินอย่างเราไม่มีไม่ได้แล้วนะค่าเสียหายวันนี้คนละสามห้าศูนย์บอกเลยว่าอิ่มและคุ้มค่าสุดๆใครสายบุฟเฟ่ปิ้งย่างต้องห้ามพลาดร้านนี้เลยนะคะ
สาย สรุป คือ ค่ะ
คอนเฟิร์มครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด save กดไลค์และคอมเมนต์บอกหมวยด้วยนะ